ไปดูกันไปดูกันไปดูกันไอ้ตอสอยู่ไหนอะ อยู่แฟมบ่ ยังไม่ดูยังไม่ดูพี่มาดูพร้อมพวกเรานี่แหละ เพลงน่าจะดีเว้ย เยสไฟด็อกไอสัตว์
เส้นทางที่ตัวกูเดินมันอาจจะอันตรายกูเดินมาด้วยตัวเองมึงรู้ว่ามันไม่ง่ายมันคงไม่มีอะไร
มาแต่ง มาแต่งตัวร้ายโคราชมาเนี่ย
กูได้ถ้าคิดจะขัดควายใส่มึงจำเอาไว้กูตอนเตะ
ไอ้เอ้ยขับมาแต่งกันด้วย
ไม่ว่าจะทำอะไรยังไงกูเชื่อแค่ใจตัวเองเส้นทางที่พวกมึงเดินถ้าเทียบกับกูมึงคนละเลนชะตามันคงลิขิตให้กูเป็นคิงในไฟเองมึงจำเอาไว้กูตอนเตะ
กูตอเตะ
ไม่ว่าจะทำอะไรยังไงกูเชื่อแค่ใจตัวเองเส้นทางที่พวกมึงเดินถ้าเทียบกับกูมึงคนละเลนชะตามันคงลิขิตให้กูเป็นคิงในไฟเอง
เย็ด เย็ด
skill กูทรง fly มึงดูเวลากูเดินมาพวกกูแม่งโคตรไฮมึงทำได้เพียงแค่เดินตามและในตอนนี้กูได้เป้ามารวมทางเป็นได้ทั้งเพื่อนพี่น้องนี่แหละคือสิ่งที่ต้องการแต่อีกคนคือหมอย้อยกูน่ารักและสวยใสพวกมึงรู้จักกันดีคงไม่ต้องถามว่ามวยไหมและกูให้มึงจำไว้ว่านี่คือคนในครอบครัว
โอ้โหตัวตึงเหรอตัวต่อยเหรอ เย็ด ปากหลาไปไหนอะ เอ้า เฮ้ยกูต้องไปเซลฟี่วะ
มาลังแกกูบอกไว้เลยไม่ล้อชัวร์
แต่สภาพพี่แบบหน้ากูไม่ได้ของจริงอะ
กูเดินมาด้วยตัวเองมึงรู้ว่ามันไม่ง่ายมันคงไม่มีอะไรที่จะมาหยุดกูได้ถ้าคิดจะขัดควายใส่กูเอาไว้กูตอนเตะ ไม่ว่าจะทำอะไรยังไงกูเชื่อแค่ใจตัวเองเส้นทางที่พวกมึงเดินถ้าเทียบกับกูมึงคนละเลนชะตามันคงลิขิตให้กูเป็นคิงใน็ไฟ
สวัสดีครับสวัสดีครับ เย ดมาแต่งตัวร้าย
มึงจำเอาไว้กูตอนเตะ ไม่ว่าจะทำอะไรยังไงกูเชื่อแค่ใจตัวเองเส้นทางที่พวกมึงเดินถ้าเทียบกับกูมึงคนละเลนชะตามันคงลิขิตให้กูเป็นคิงในไฟแล้วมึงก็รู้ว่ากูไม่ยอมใครถ้าพลาดเดี๋ยวพวกมึงนอนตายถ้านี่มันคือละครมึงควรจะรู้ว่านี่มันตอนใครที่พวกมึงฟังอยู่คือการเดินทางในครั้งใหม่ถ้าเสือกมาเล่ากับพวกกูคือพวกมึงพลาดในครั้งใหญ่เฮียและกูเป็นขุนมึงเบี้ยบรรจุกระสุนมึงเดี้ยงและมึงอย่าคิดจะวัด
แต่หน้าพี่ไม่ไหวครับทุกคน พี่เปาส่งคีย์บอร์ดไปแล้วครับ เย็ด เย็ดเย็ด เสียไม่ได้
skill เดี๋ยวพวกกูทำมึงเครียดไอ้เหี้ยไว้กูตอนติกูได้หมดจะใช้อาวุธก็ใช้หมดและปากมันมีไว้แดกข้าวทำไมพวกมึงถึงใช้เห่าไอ้เหี้ยตัวกูเดินมันอาจจะอันตรายกูเดินมาด้วยตัวเองมึงรู้ว่ามันไม่ง่ายมันคงไม่มีอะไรที่จะมาหยุดกูได้ถ้าคิดจะขัดควายใส่มึงจำเอาไว้กูตอนเตะ
อยู่เสียไม่ได้ไง เย็ดปากหลามมาว่ะ ไม่ง่าย ได้ครับ
ไม่ว่าจะทำอะไรยังไงกูเชื่อแค่ใจตัวเองเส้นทางที่พวกมึงเดินถ้าเทียบกับกูมึงคนละเลนชะตามันคงลิขิตให้กูเป็นคิงในไฟเองมึงจำเอาไว้กูตอนเตะ ไม่ว่าจะทำอะไรยังไงกูเชื่อแค่ใจตัวเองเส้นทางที่พวกมึงเดินถ้าเทียบกับกูมึงคนละเลนชะตามันคงลิขิตให้กูเป็นคิงในไฟ้
เย็ดเย็ด หน้ากูอยากเตะไม่สัตว์เอ ย โอ้ยเอ้ยช็อตนี้แม่งซึ้งจัด เอาจริงนะแบบพี่มองว่าแบบเป็นเพลงที่แบบโอเคเลยนะครับแล้วแบบ มันก็เป็นจุดที่ เริ่มต้นที่ทำให้พี่รู้จักกับ มาลีแล้วก็ หมอย้อยอะไรประมาณเนี้ยมันมีคอมเมนต์หนึ่งนะที่พี่แบบ ที่พี่ชอบมากเลยครับพี่อ่านอยู่ เนี่ยคือเอาตรงๆมันเกินคาดมากที่3คน ต่างคนต่างบุคลิกต่างกันแบบโคตรๆมารวมกันได้และรวมกันได้ดีด้วยทำให้เรารู้ว่าชนชั้นวรรณะไม่ใช่ปัญหาเลยในการที่คนเราจะรักที่อยู่ร่วมกันจริงๆแล้วพี่มองว่าทุกคนอ่ะ มีสิทธิแล้วก็แบบพี่มองว่าคนเราอยู่ชั้นเดียวกันนั่นแหละไอ้เหี้ยแต่ มันแค่ต่างบุคลิกกันเฉยๆเว้ยตอนแรกอย่างที่พี่บอกแหละครับพี่เองก็ไม่คิดว่าเราจะรวมกันได้นึกออกปะเราไม่คิดว่าเราจะรวมกันได้ครับอย่างที่บอกไม่คิดว่าแบบจะอยู่กันจนแบบเป็นครอบครัวแบบเหมือนแบบแท็กซี่เหมือนแบบที่ทุกคนแบบคิดได้ตอนแรกพี่ก็กังวลใช่ไหม พี่ก็งงว่าพี่จะเล่นกับมารียังไงวะแต่สุดท้ายนะครับยิ่งมีหมอย้อยเข้ามาเติมเต็มอีกก็ทำให้สามารถที่จะแบบ เล่นได้สบายๆนะครับ ครับผม 5,000 บวกนะครับเพลงนี้ราคา 5,000 เหรอ อ๋อเข้าใจ ครับผม เดี๋ยวพี่ก็จะมีเพลงพี่เพลงของพี่น่าจะมีเพลงของ Peacock อะ ของ Peacock น่าจะมีเพลงแบบเบา iHAVECPU อะไรอย่างเงี้ย ได้ครับให้พี่ไปไหนสรุปอะแฟมเหรอหรือวอตอะไอตอสอยู่ไหนอะ พี่ก็ มันไปแฟมทำไม เอามันไปแฟมทำไมมันก็โดนหรอก ครับขอบคุณครับ ไปแฟมไหม ไป อ๋อขอบคุณครับ เอาจริงเมื่อก่อนผมไม่เคยดูเลยพวก GTA แต่ตัวมาดูพวกพี่มันเล่นแล้วมันสนุก <laughs> ขอบคุณครับขอบคุณครับ วัดเมืองแตกเหรอ เอาจริงแล้วพี่ไม่ค่อยจะ 100% เท่าไหร่นะทุกคนพี่เหนื่อยมากไอ้เหี้ยวันนี้กูเจอปีมคูณดูดพลังไปหมดคนเหี้ยอะไรพลังเยอะชิบหายแล้วก็หลุดเต็มที่เลย เอาจริง แล้วกูหลุดพี่หลุดแบบหลุดเลยอะหลุดเลยดีกว่าแบบวันเนี้ยไอ้ปีมคุงอะพลังมันแบบมันเหลือมากแล้วพี่แบบไม่ไหวครับพี่ยอม ไอ้เหี้ย ขอบคุณครับ พี่เขาพัทยาน่าจะใช่นะ แต่วันนี้ไลฟ์กับปีมคุงสนุกครับเป็นอีกคนหนึ่งที่แบบสูสีกับซันนี่เลย <laughs> Energy แม่งพลังแม่งเยอะมากครับ ไอ้เหี้ยแต่มันเลอจริงนะเว้ย ขอบคุณครับแจ็คแป๊บโฮเดี๋ยวต้องรอคลิปของทางเขาครับแต่พี่ก็ถ่ายไปเยอะเหมือนกันครับ มาสายนิดนึงมาเนี่ยนี่เพิ่งกลับคือพี่ไลฟ์จากไลฟ์กลับจากไลฟ์ปีมคุงพี่ออกจากนครออกจากกรุงเทพรามอินทราประมาณสัก2 ทุ่มแล้วพี่ก็กลับมาเนี่ย4 ทุ่มแล้วเราก็เจอกันเลยครับ แจ็คแป๊บโฮพี่เจอไปแล้วไง แต่ผีที่ของปีมคงเล่าอ่ะน่ากลัวจริง หมอยอย ปีมคงของจริงแจ็คแป๊บโฮของจริงซันนี่เฮลเกตของจริงไอ้เฮียแต่ว่าพี่รอไอ้มาลีเนี่ยมันจะว่างวันไหนเนี่ย รอไอ้มาลีมันจะว่างวันไหนเนี่ยประเด็นเนี่ย โอ้สุดครับปีมคุงเก่งมากครับปีมคุงเก่งมากและไม่ถือตัวด้วยและเป็นคนที่น่ารักสัสๆน่ารักมาก นะครับ แจกคอมไปแล้ว ไอ้แจ็คก็ด่าโลด่าไปกระทั่งหมาบ้านพี่อ่ะ แหงเล่าครับพี่บอกเข้าไป <laughs> เดี๋ยวรอเจอไอ้ตอสเนี่ย พี่อ่านแชทยังไงไม่มึนหัวก็ไม่มึนครับมึนก็ต้องอ่านครับ แต่ก็พยายามเล่นได้แล้วกันนะถ้าไม่ไหวเดี๋ยวพี่จะบอกแล้วกันนะครับทุกคนครับขอบคุณครับโอเคไป